ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องจักรวาลในตัวของพวกเรานะครับผม ก็ในส่วนหัวข้อตรงนี้จะพูดถึงเรื่องที่เราพบเจอนะครับ ก็จะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาธรรมะมากมายนะครับ จะเป็นการพูดคุยกันเสียมากกว่านะครับผม ก็ผมคิดว่าตั้งแต่พวกเรานะครับที่เติบโตมานะครับ จนถึงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นวัยที่เหมาะสมแก่กาลเวลานะครับผม ผมคิดว่าคนเราทุกคนนะครับจะเจอเหตุการณ์ที่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่เหมือนเคยเกิดกับเราแล้ว หรือว่าเราเคยเจอใช่ไหมครับจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเช่นในกรณีที่ว่า อย่างเช่นบางคนนะครับ หรือว่าส่วนที่เคยเกิดขึ้นกับตัวผม อย่างเช่นการที่แบบว่า ในเรื่องลักษณะที่เราต้องหางานใหม่ใช่ไหมครับ แต่พอเราจะเริ่มหางานใหม่ คือเราก็จะต้องแบบมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับงานว่าเราจะได้งานที่ตามที่เราต้องการหรือไม่ และความหวังที่เราจะได้งานทำตรงตามที่เราปรารถนา และเพื่อนร่วมงานก็ดี หรือว่าหลายๆอย่างใช่ไหมครับ แต่พอเราได้งานนั้นมาแล้ว ก็ถือว่าเราได้ตามความปรารถนาของเราใช่ไหมครับ ก็ถือว่าดีไปนะครับ แต่หลายๆคนนะครับก็อาจจะไม่ใช่เรื่องงาน ถ้าจะขอพูดไปอีกในลักษณะการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็คือเหมือนกับแบบว่าบางครั้งคนเราใช่ไหมครับ ก็เหมือนเหตุการณ์แบบนี้ ความยากลำบากแบบนี้ การต่อสู้ที่เราจะต้องแบบทั้งค่าใช้จ่ายหลายๆอย่าง ทั้งภาระค่าน้ำค่าไฟ หรือว่าค่าอาหารการกิน หรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการส่งเสียเลี้ยงดูลูก หรือว่ารวมถึงภาระที่เราต้องหมุนเวียนรับผิดชอบ มันเหมือนแบบทำไมจะต้องเกิดขึ้นกับตัวเราใช่ไหมครับ ไม่ว่าเราเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นคุณพ่อ เหตุการณ์แบบนี้เหมือนอย่างกับมันเป็นเหตุการณ์ที่บังคับ และเป็นเหตุการณ์ที่เราเจอกับมันและเราไม่สามารถหนีได้ และมันเหมือนกับแบบว่าเรารู้สึกหนักอึ้งที่ และก็บางครั้งก็เหน็ดเหนื่อย อยู่กับอะไรก็ไม่รู้ที่ว่า ทำไม เรามีความรับผิดชอบอะไรมากมายขนาดนี้ คือ ผมเข้าใจนะครับ คนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ มันจะ เหนื่อยแล้วก็ หนักหน่วงนะครับ คือ คนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ก็จะรู้สึกว่า เหมือนแบบเป็นอะไรที่เล็กน้อย แต่คนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับผม คือถ้าตามหลัก พุทธธรรมแล้ว หรือว่าตามหลักธรรมะนะครับ คนเราจะมีชะตากรรมอยู่3อย่างนะครับ ชะตากรรมอย่างแรกคือปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาเศรษฐกิจหมายความว่าอย่างไร ปัญหาเศรษฐกิจหมายความว่า ในเรื่องเงินทองนะครับ เงินทองเศรษฐกิจหรือว่าปัจจัย ที่เป็นการใช้จ่ายหมุนเวียนนะครับผม และอย่างที่สอง ชะตากรรมในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับ ก็ตามตัวอักษรเลยครับ ก็คือสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยไม่แข็งแรงนะครับผม และปัญหาสุขภาพเหล่านี้มักเกิดขึ้นบ่อยๆ และอย่างที่3ก็คือปัญหาชะตากรรมทางด้านความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์ก็ตรงตามตัวอักษรเช่นกันนะครับ ความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์กับ บิดามารดาหรือว่าพ่อแม่นะครับ ที่ไม่ลงรอยกันไม่เข้าใจกัน หรือว่าความสัมพันธ์กับคนรักนะครับ หรือว่าบางครั้งเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นความสัมพันธ์ คำว่าความสัมพันธ์นี้จะขอพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนนะครับผม ชะตากรรมในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ ในลักษณะความรู้สึกที่ผมเคยพบเจอมา ผมว่าทุกคนก็คงเจอไม่แตกต่างกันนะครับ เพราะขึ้นชื่อว่าชะตากรรมเหมือนกัน บางครั้ง เราเติบโตมาใช่ไหมครับ การที่พ่อแม่ไม่เข้าใจเราแล้วก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่การที่พอเราได้ทำงาน คนรอบตัวมัก ไม่เข้าใจเราเหตุผลหรือว่าเจตนา สิ่งที่ดีๆที่เราตั้งใจจะกระทำให้ องค์กรหรือสถานที่เหล่านั้นที่เราได้ทำงานด้วย แต่กลับกลายเป็น คนอื่นมองหาว่าแบบ บ้าหรือว่าไร้ประโยชน์นะครับ และกลายเป็นเรากลายเป็น ตัวตลกหรือว่ากลายเป็นคนที่แบบ ทำผิดนะครับผม แต่พอถ้าบางครั้งบางอย่าง มีหลายๆคนที่แบบ ไปเห็น เขาเรียกว่าเห็นสิ่งที่ไม่ดีในองค์กร หรือว่าเห็นสิ่งที่ทำผิดในสถานที่เราทำงานอยู่ บางครั้งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะ นิ่งเฉยไม่อยากจะรับรู้กับเหตุการณ์ที่เรารับรู้ แต่พอผลสุดท้ายมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือน มีไฟ อะไรมาลนหัวใจลนความรู้สึกเราที่แบบ ทำให้เราร้อนรุ่ม คือมันเป็นความร้อนรุ่มแบบไม่ใช่แบบโกรธนะครับ แต่เป็นความร้อนรุ่มแบบว่า มันแป๊บๆที่หัวใจคือแบบ มาจากข้างในที่แบบว่าเราจะต้องแบบแก้ไขสิ่งนี้ เหมือนเป็นชะตากรรมที่แบบว่าโอเคเรามีหน้าที่แบบนี้ เพราะแบบว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องละ เราจะต้องมาพูดมาเปิดเผย และพอหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าเป็น ผู้ชายเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นบุคคลที่มีครอบครัวแล้ว พอไปเปิดเผยหรือว่าไปพูดสิ่งนี้ในองค์กรและพอผลสุดท้าย เรากลับได้รับผลกระทบเหล่านั้น พอเราได้รับผลกระทบเหล่านั้นเราต่อ ทำให้เราแบบต้อง มีการบางคนก็ต้องโยกย้ายงาน บางคนก็ต้องแบบคือแบบเสียเพื่อน เสียแบบเสียงานบางคนก็ต้องแบบมีผลกระทบถึงขั้นแบบ ภาระเราก็ต้องแบบมีเลี้ยงดูมี พ่อมีแม่เนี่ยมีลูกอีกต้องรับผิดชอบ แล้วมันเหมือนแบบ มาโทษตัวเองว่า ทำไมเราเกิดมาเป็นแบบนี้ทำไมเราจะต้องแบบ มาพูดอะไรแบบนี้เห็นแล้วปล่อยๆผ่านไปไม่ได้หรือยังไง ผมเชื่อนะครับว่า คุณลุงคุณป้าพี่ๆน้องๆหรือว่า ใครหลายๆคนเป็นแบบนี้นะครับ และผมรู้เลยว่า มันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะครับที่เป็นแบบนี้ เพราะอีกหลายๆคนมากมายนะครับที่มีความ ที่บริสุทธิ์ใจเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด เป็นความดีหรือว่าที่เราสะสมมานะครับ แต่ความแปลกนะครับว่าสิ่งความรู้สึกดีๆที่เรามี พอเรามาเจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราต้องการจะ คือพอเราเลือกที่จะอยู่เฉยๆมันกลับร้อนรุ่มข้างในเหมือนอยู่ไม่เป็นสุข เหมือนถ้าไม่ได้พูดแล้วมันจะตายหรือถ้าไม่ได้แก้ไขแล้วมันจะตาย แล้วพอผลสุดท้ายมันกลับสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง และไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน เราก็มักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆ ไม่ว่าย้ายไปที่ทำงานไหน บางครั้งก็ตั้งใจจะอยู่เฉยๆแล้ว มันก็กลับกลายเป็น ทำไมจะต้องเป็นเราที่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมต้องเป็นเราที่แบบมาพบเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่เรื่อยเลย มันเป็นเพราะอะไร ใช่ไหมครับ นี่ไงครับเขาถึงเรียกว่าชะตากรรม และมันเป็นชะตากรรมในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้ผมแค่พูดถึงในเรื่องชะตากรรมในเรื่องความสัมพันธ์ในที่ทำงานนะครับผม แล้วอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้มันติดตัวเรา และถ้าเราไม่แก้ไข เราผ่านพ้นไปไม่ได้ เราก็จะเจอแบบนี้อยู่บ่อยๆ ผมเข้าใจนะครับ ไม่ว่าคุณแม่ คุณพี่ คุณป้า คุณน้อง หรือว่าใครหลายๆคนที่พบเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ มันไม่ยากนะครับ แล้วมันก็ไม่ง่าย เอาตรงๆ คือมันไม่ง่ายเลยที่จะข้ามพ้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้ามันง่ายเขาไม่เรียกว่าชะตากรรมหรอกครับ เพราะชะตากรรมมันเก็บสะสมเหตุที่เราทำผิดพลาดมาในอดีต จนมันเกิดเป็นผลและติดตัวเราจนเกิดมาเป็นชะตากรรม จนเกิดเหตุการณ์ที่เราต้องพบเจอ มันเจ็บปวดครับ มันแลกมากับความคิด แลกมากับการตัดสินใจ แลกมากับความรับผิดชอบในปัจจุบัน แลกมากับสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ หรือว่าแบกรับไว้ในช่วงเวลานั้น มันบางครั้งมันพูดกับใครไม่ได้ และมันเป็นเหตุผลที่พอเราพูดกับใครไม่ได้ เราไม่อยากพูดให้พ่อแม่หรือว่าลูก หรือว่าสามีหรือว่าภรรยาเรารับรู้หรอกครับ เราไม่อยากเอาความเจ็บปวดความทุกข์ที่เราเจอไปให้คนที่เรารักมาเจ็บปวดใช่ไหมครับ แต่พอเราเลือกที่จะแบกรับไว้เพียงลำพังเพียงคนเดียว มันทำให้น้ำตาเราไม่ไหลออกจากข้างนอกก็ไหลออกจากข้างในนะครับ และมันทำให้เราเริ่มไปโทษว่าทำไมเราเป็นแบบนี้ เราก็จะไปเริ่มไปวัด ไปปล่อยปลา ไปทำนู่นทำนี่ หรือว่าไปทำอะไรต่างๆ ที่เขาเรียกว่าแก้กรรม หรือว่าทำให้ชีวิตดีขึ้น ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับ มันเป็นปัจจัยภายนอกทั้งนั้นที่เราทำ แต่สิ่งที่เราพบเจอมันเป็นเหตุและปัจจัยที่อยู่ภายในจิตใจของเรา อยู่ภายในชีวิตของเราที่เราพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ มันถึงเรียกว่าชะตากรรมนะครับ บางครั้งเราคิดว่าโอเคเราย้ายสถานที่ทำงานใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ แต่เราก็คือมันเหมือนแบบว่าเกมนี้มันเปลี่ยนแค่ผู้เล่น เปลี่ยนแค่สถานที่ แต่สถานการณ์จะคล้ายคลึงแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ ทุกข์ทรมานนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขชะตากรรมของเรา และเราต้องมาสวดมนต์ปฏิบัติสัทธรรมปุณฑริกสูตร คำสอนที่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมจากหนักให้ได้รับโดยเบาได้ นี่ไงครับ และบางครั้งเหตุการณ์ความทุกข์ยากต่างๆเหล่านี้ บีบให้เราหาทางออกแทบจะไม่ได้จนเหลือแบบเส้นทางเดียว และพอเราเดินตามเส้นทางนั้น เรากลับพบทางออกอะครับ คือมันเป็นทางออกที่แลกมาด้วยกับหยดน้ำตา แลกมาด้วยกับความเจ็บปวด แลกมาด้วยกับ ความผิดพลาดและการโทษตัวเองและความหวัง และความฝันและกำลังใจและสิ่งที่ต้องแบกรับและสิ่งที่ต้องตัดสินใจ บางครั้งก็ตบตัวเองตีตัวเองโทษตัวเอง ทำไมสิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นฉันจะต้องเป็นเรา มันทุกข์ทรมานครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับทุกคนได้ และทุกคนไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้ มันมีแต่เราพูดกับตัวเราอยู่ในจิตใจของเรา ว่าเหตุการณ์แบบนี้เราพบเจอใช่ไหมครับ นี่เป็นชะตากรรมในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์คืออะไร ความสัมพันธ์คือเราได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับใคร นั่นแหละครับคือความสัมพันธ์ ไม่ว่าเราจะพูดจากับใครก็ตาม พบเจอกับใครก็ตาม นี่แค่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ผมจะมาขยายความหรือว่าพูดถึงอีกส่วนหนึ่ง บางคนหรือว่าถ้าเป็นเด็กๆน้องๆที่กำลังเรียนหนังสือ เรียนอยู่มหาวิทยาลัย บางครั้งทำไมจะต้องแบบเจอเหตุการณ์ที่ถูกแกล้ง หรือว่าเราไปซื้อของหรือว่าไปทำอะไรทำไมเหมือนแบบทำไมเราก็ไม่ได้ทำอะไรให้คนคนนี้ ตั้งแต่เราจำความได้แต่เหมือนจะกับเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เรานะครับ แต่การปฏิกิริยาหรือว่าการแสดงท่าทางของคนแปลกหน้าที่ทำกับเราเหมือนแบบขยะแขยงรังเกียจ หรือว่าทั้งที่เราก็แต่งตัวโอเคดูดีใช่ไหมครับ แต่งตัวสวยงาม เราก็แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยเป็นผู้ใหญ่ที่ดูน่าเคารพ แต่กับปฏิกิริยาที่คนแสดงกับเรา มันแสดงออกเหมือนว่าเขารังเกียจเรา มันเป็นเพราะอะไรครับ ถ้าเรามองด้วยตาเนื้อมันเหมือนไม่มีเหตุผลนะครับ ถ้าเรามองทางด้านทางโลกมนุษย์แล้ว เราก็อาจจะบุคลิกภาพคุณดูไม่ดี รูปร่างหน้าตาทรงผมผิวพรรณ การพูดจา แต่ถ้าเรามองไปส่วนลึกแล้ว มันน่าจะเป็นชะตากรรมครับ เพราะว่ามันจะการโคจรของคนคนหนึ่งกับอีกคนคนหนึ่งที่มาเจอกันแล้ว ทั้งที่แปลกหน้ากันแต่ปฏิกิริยาเหล่านั้นเกิดขึ้น เราก็จะรู้สึกแป๊บอยู่ในจิตใจอยู่ในชีวิตส่วนลึกของเราว่า เหตุการณ์แบบนี้เราเจอแล้ว และไม่ว่าเราจะไปสถานที่ไหน เราก็เจออีก และเราก็จะกลับมาคิดทบทวนตัวเองว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับเรา เราทำอะไรผิดนักหนา เราเคยทำอะไรผิดพลาดไหม ใช่ไหมครับ น้องๆ พี่ๆ แม่ๆ คุณป้า คุณน้า คุณอานะครับ หรือว่าใครก็ตามนะครับ หรือว่านักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ หรือว่าน้องที่กำลังเรียนหนังสือนะครับ ไม่ว่าจะพบเจอกับเหตุการณ์อะไรที่คล้ายคลึงแบบนี้นะครับ แน่นอนว่า มันแก้การที่เราจะแก้ไขได้ เราจะต้องมีบุญวาสนาครับ บุญวาสนามาจากไหนก็คือการที่เราสะสมบุญวาสนามาจากการสวดมนต์นั่นเองนะครับ และในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ คำสอนที่สูงส่งและยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ไม่มีจุดกำเนิด และไม่มีจุดสิ้นสุด และเป็นพลังชีวิตที่อยู่ในตัวของเราทุกคน ได้ถูกเปิดเผยออกมาอยู่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรนะครับ นั่นก็คือนัมเมียวโฮเรเงเคียว อยากให้ทุกๆคนน้องๆที่กำลังพบเจอปัญหาหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เหล่านี้ ได้สวดมนต์นี้เช้า 30 นาที เย็น 30 นาที และเริ่มต้นอธิษฐานขอให้ชีวิตของเรามีความสุข และเปลี่ยนแปลงแก้ไขชะตากรรมได้นะครับผม นี่พูดในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม บางครั้งความสัมพันธ์ของเราก็รู้สึกว่า แล้วอันต่อไปผมจะมาพูดในเรื่องของความรักนะครับ บางคนรู้สึกว่าการพบเจอผู้หญิงคนคนหนึ่งหรือว่าการได้เจอแล้ว เรามักจะผิดหวังอยู่เสมอ และการผิดหวังนั้นบางครั้งอาจถูกเลือกให้เป็นมือที่สาม พอไปเจอสถานที่ใหม่ ไปเจอบุคคลใหม่ๆ สถานการณ์แบบเดียวก็เข้ามาเราหลงรักผู้หญิงคนนี้ และกลายเป็นมือที่สาม หรือบางครั้ง เรามีสามีอยู่แล้วไปเป็นเมียน้อย ของคนอื่นไม่รู้ตัว หรือบางครั้งผู้ชายก็ไปเป็นผัวน้อยของคนอื่นไม่รู้ตัว หรือว่าแบบ การที่ถ้าไม่ใช่เป็นผัวน้อยหรือว่าเมียน้อย บางครั้งก็ ไปรัก ใครสักคนหนึ่งที่ว่าเรารู้สึกว่าโอเค คบกันจริงจังพอผลสุดท้ายมาถูกหลอกถูกหักอก และมาโทษตัวเองว่า นี่เราโง่หรือว่าเราเป็นอะไรกัน เราทำไมแบบ ทำแบบนั้นลงไปพอมารู้ความจริงว่าโอเคสิ่งที่เราโดนหลอกนั้น โอเคเราโดนหลอกอีกแล้วเหรอ มันไม่มีเหตุผลหรอกครับที่ใครคนใดคนหนึ่งจะหลอกเรา แน่นอนครับว่าเราสามารถถูกคนหลอกได้ แต่เราต้องคิดว่า ถ้าเราไม่เคยสร้างเหตุเหล่านั้นเราจะไม่ถูกใครหลอกหรอกครับ ถ้าเราเคยทำการหลอกคนอื่นมา แน่นอนครับว่าเราต้องถูกหลอกคืนแน่นอนครับ มันเป็นหลักของเหตุและผล มันเป็นธรรมชาติเหมือนเราหายใจเข้า เราก็ได้รับอากาศทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้เราหายใจออกก็เป็นการปรับเปลี่ยนอากาศ ที่อยู่ในมวลท้องของเรา ชีวิตของเราก็เช่นกันครับผมทุกอย่างมันมีเหตุและผลอยู่แล้ว เป็นอะไรที่ บางครั้ง ในเรื่องของ เขาเรียกว่า เหตุการณ์จังหวะชีวิตนี่ บางครั้งแบบวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้นะครับแต่พระพุทธศาสนาอธิบายได้และ แม่นยำและยิ่งใหญ่กว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในจักรวาลนะครับ นี่คือธรรมะนะครับผม ความสัมพันธ์ทางด้านความรัก การทำงาน หรือว่าความสัมพันธ์ทางด้านต่างๆ ที่เราพบเจอนะครับ ทั้งที่เลวร้าย ทั้งที่สิ่งที่ดีๆ บางคนอยู่ในวงโคจร หรือว่าจังหวะชีวิต บุญวาสนาที่ได้รับทำให้จังหวะชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ ไปไหนมีแต่คนรัก มีแต่คนชอบ รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันดีแบบนี้ แน่นอนครับ นั่นคือสิ่งที่คุณทำในอดีต และพอคุณทำสิ่งที่ดีงามในปัจจุบัน มันก็คอยผลักดันชีวิตของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆ น้องๆ พี่ๆ ก็ต้องปฏิบัติศรัทธาให้มากขึ้น และสวดมนต์ให้มากขึ้น เพื่อที่ชีวิตของเราจะได้อยู่สูงกว่าอบายภูมิหก ให้สภาพชีวิตของเราสูงส่งและเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเจอแต่สิ่งที่แย่ๆ เลวร้าย ทำให้จิตใจเราแบบอ่อนแอหวั่นไหว เจอแต่สิ่งที่ไม่ดี แสดงว่าบุญวาสนาเราน้อยเกินไปนะครับผม แล้วก็เราจะมาดูกันว่าความสัมพันธ์เหล่านี้แก้ไขได้ด้วยการสวดมนต์อย่างแน่นอนครับ พิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ต่อไปในเรื่องชะตากรรมของสุขภาพ ไม่ว่าทุกคนพบเจออะไรสุขภาพแย่แค่ไหน เราต้องเจอมันด้วยตัวเองนะครับ บางครั้งเราหลีกหนีไม่พ้น เราจะโยนความรับผิดชอบตัวเราให้คนอื่นก็ไม่ได้ แต่เราต้องผ่านพ้นมันด้วยเอง บางครั้งแบบแทบกระอัก แทบจะเป็น แทบจะตาย แทบจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เพราะมันเหนื่อยล้าเหลือเกิน มันแบบเหมือนพึ่งพาใครไม่ได้ มันเหมือนต้องพึ่งพาตัวเดียว ตัวเราเอง และพลังที่มีศักยภาพมากกว่าตัวเราก็คือธรรมะ บางครั้งธรรมะเป็นสิ่งที่พึ่งเวลาจิตใจของเราอ่อนแอ แต่ก็ไม่แปลกใจนะครับว่าเมื่อจิตใจของมนุษย์อ่อนแอกลับพึ่งพาธรรมะได้ง่าย แต่ในเมื่อยามเราเข้มแข็งมีพลังชีวิต ทำไมเราไม่เอาธรรมะมาเป็นสิ่งที่พึ่งพา ทำให้สภาพชีวิตของเราสูงส่งยิ่งขึ้น เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น พัฒนาจิตใจมากยิ่งขึ้น นี่ไงครับ ผมก็บอกตัวผมเองเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เป็นบุคคลที่เข้มแข็ง ผมนี่โคตรอ่อนแอเลยครับ ผมก็ต้องปฏิบัติเหมือนกัน และผมก็หวังว่าทุกๆคนจะปฏิบัติพัฒนาตนเอง พัฒนาไปด้วยกันนะครับ ในเรื่องของความศรัทธา และต่อไปนี้ เราก็จะมาดูกันว่า ไม่ว่าปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ สุขภาพ หรือเศรษฐกิจ สามอย่างนี้คือสิ่งที่มนุษย์ต้องพบเจอ เรียกว่าชะตากรรม เอาง่ายๆเลยครับว่าสิ่งใดก็ตามที่เราพบเจอและมักเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก และไม่สามารถผ่านพ้นไปได้ คือชะตากรรมของเรา มันเจ็บปวดมากนะครับ การที่เราเจอเรื่องต่างๆ บางคนมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย กลับมีความทุกข์ในเรื่องของลูกเกเร ลูกติดยาเสพติด ลูกเจ็บป่วย ใช่ไหมครับ บางคนแบบ คือมีอะไรเพียบพร้อมหมด แต่กลับ อยู่อย่างโดดเดี่ยวลำพังเหมือนแบบไม่มีใครรัก กลับยิ่งปรารถนาหาความรัก ความต้องการหรือว่าอยากมีครอบครัวกลับไม่สมหวังใช่ไหมครับ หรือว่าบางคนแบบ คือแบบมีสมบูรณ์ทุกอย่างความสัมพันธ์ดีเพื่อนร่วมงานดี แต่กลับเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ชีวิตของมนุษย์มันแปลกนะครับ เพราะถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ มันคงไม่เรียกว่า ชะตากรรมหรอกครับ เพราะมนุษย์มันเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่ติดตัวเราคือชะตากรรม เราถึงผิดพลาดอยู่ต่อเนื่อง บางครั้งเราผิดพลาดในชาตินี้ไม่พอ อดีตเราก็ผิดพลาดอีก มาซ้ำเติม สิ่งที่เราได้ทำผิดอีกไปกันใหญ่เลยครับ นี่แหละครับเราถึงต้องรีบแก้ไข แก้ไขในปัจจุบันสิ่งที่เรารับรู้ยังพอว่าเราต้องไปแก้ไขในอดีตอีกนะครับผม ก็ เอาเป็นว่าเมื่อกี้แบตเตอรี่มันเตือนนะครับ มันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไว้พูดคุยกันใหม่นะครับผม ก็อยากจะ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปกับปัญหาต่างๆ ที่เราพบเจอนะครับ มันยากครับที่อยู่ในโลกชั่วร้าย นี้ โลกมันชั่วร้ายจริงๆครับ และความชั่วร้ายมาจากไหนก็มาจาก จิตใจของมนุษย์นั่นเองนะครับ จิตใจของมนุษย์เป็นทั้งจิตใจที่ดีงามและจิตใจที่ชั่วร้าย ไม่ได้แบ่งออกเป็นสองดินแดนนะครับ แต่เป็นสิ่งที่สกปรกอยู่ในจิตใจของเรานะครับผม เมื่อจิตใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ดินแดนนั้นก็เป็นดินแดนที่มีความสุข เมื่อจิตใจของเราชั่วร้ายดินแดนก็เป็นความทุกข์นะครับ ความแตกต่างอยู่ที่จิตใจของเราและ สิ่งที่ควบคุมหรือว่า ทำให้จิตใจของเรามีความสุขได้ตลอดไปก็คือการบรรลุพุทธภาวะ และเราทำไมจะต้องบรรลุพุทธภาวะใช่ไหมครับ นี่คือเหตุผลที่เราจะต้องมาศึกษาและเรียนรู้สัทธรรมปุณฑริกสูตรให้มากยิ่งขึ้น ให้มากมากมากกว่าแต่ก่อนตัวผมเองก็เช่นกันนะครับ ก็เราก็สวดมนต์ให้มากขึ้นเพื่อเพิ่มบุญวาสนาและความศรัทธาของเรา นะครับผมแต่เราจะมาพูดคุยกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอให้สัทธรรมปุณฑริกสูตรปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนทุกท่านไม่ว่าน้องๆหนูๆพี่ๆคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ และทุกคนที่รับฟัง มีความสุขนะครับ ธรรมะคุ้มครอง